นี่คือข้อสอบจริงท้องถิ่นนะครับ ล่าสุดเลยปี 68 ลองมาดูครับ ใครจะเตรียมสอบกพ.ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะฮะถามว่าถ้าขายสินค้าไปเนี่ยราคาเท่านี้บาทนะครับ ราคาเท่านี้จะขาดทุน 10% สิ่งที่เขาถามนะครับคือถ้าอยากจะตั้งราคาขายให้ได้กำไร 15% ต้องขายไปในราคากี่บาทนะ ตั้งสติก่อนเวลาเจอแบบนี้ถามตัวเองว่าเรากำลังสู้อยู่กับอะไรนะครับเรากำลังสู้อยู่กับเรื่องอะไรครับกำไรขาดทุนเรื่องกำไรขาดทุนคือเรื่องพ่อค้าแม่ขายอ่ะ ก็ต้องรู้เรื่องอะไรครับทุนเท่าไหร่ถูกไหมเวลาเราจะขายของแล้วก็จะสัมพันธ์กับราคาที่ขายนะครับซื้อมาขายไปอ่ะเนี่ย ทีนี้พอรู้แบบนี้ดูครับเขาถามอะไรฮะเขาให้ข้อมูลอะไรเรามา นี่นะ 10% ขาดทุน 10% มนุษย์เราเนี่ยสมมุติอีเครื่องหมายอย่างเงี้ยอีเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์คือ สมมุติว่าถ้ามี100ส่วนหรือ100บาทอะสมมุติถ้ามีทุน100บาท ถ้าจะขายให้ขาดทุน 10% คือเท่าไหร่ครับก็คือ100คิดอะไรไม่ออกก็เอา100ลบ10ก็เท่ากับ90ครับ นี่ ทีนี้เรื่องจริงที่ให้มาคืออะไรฮะราคาเท่านี้ล่ะนะถ้าราคาขาย2250ราคาทุนไม่รู้อ่ะ อยากรู้ราคาทุนทำยังไงอยากรู้ราคาทุนเนี่ยเราจะเอาอีตัวที่อยู่ทะแยงกันตรงนี้ครับมาคูณกัน จำท่านี้ไว้นะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น100นะครับคูณ2250นะแล้วก็หารด้วยตัวนี้ผมจะเรียกว่าท่าไม่ตายเลยคิดอะไรไม่ออกก็ทำอย่างเงี้ยนะตัดกันปั๊บปั๊บตัดกันนะครับ เอามาตัดตรงนี้ดีกว่า นี่ตัดตรงนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้ก็หารกันได้เท่ากับ25นะก็จะเท่ากับ 2,500 นะครับแสดงว่าตรงนี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่าทุนจริงๆของมันเนี่ยทุน 2,500 นะครับเมื่อเรารู้ว่าทุนจริงๆเนี่ยคือ 2,500 นะเราก็เอามาใช้กับตรงนี้หลักการคิดเดียวกันเลยครับก็เอาทุนตั้งนะครับแล้วก็ไปสู่ตัวราคาขายนะครับทีนี้โจทย์ที่เขาต้องการเนี่ยเขาต้องการอะไรครับเขาต้องการกำไร 15% นะอีกกำไร 15% คืออะไร 15% ก็คือถ้าทุนมีอยู่100บาทต้องขายเท่าไหร่100บวก15ก็เป็น115และเรื่องจริงที่เราหามาเมื่อตะกี้ทุนคือเท่านี้บาทใช่ไหมครับเราก็เขียนไป 2,500 นะครับ จะต้องขายกี่บาทไม่รู้ทำยังไงนะไม่รู้ก็คือเอาไอ้ตัวนี้ ถ้าไม่ตายเดิมเลยครับถ้าไม่ตายเดิมนะ2500นะครับคูณด้วย115นะแล้วก็หารด้วยตัวนี้ นี่หารด้วย100นะครับก็ตัดทิ้งตัดทิ้งอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลคูณนะเอาตัว115คูณ25นะครับก็จะได้2875นี่แหละคือคำตอบของเรานั่นเองเนี่ยจำท่าไม่ตายตรงนี้ไปใช้ได้เลยออกมายังไงก็ได้ใช้แล้วมันออกทุกปีเรื่องนี้ไม่ว่าท้องถิ่นหรือกพ.นะครับ